อำลาครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะคะ ครอบครัวและเพื่อนๆในวงการบันเทิงได้เดินทางไปร่วมพิธีฌาปนกิจนักแสดงอาวุโสไพโรจน์ ใจสิงห์ที่จากไปอย่างสงบหลังรักษาอาการป่วยมานานด้วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บรรยากาศที่วัดลาดพร้าวก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ มีครอบครัวญาติเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและนอกวงการมาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายเป็นจำนวนมาก อาทิรองเขามูลคดี ยอดชายเมฆสุวรรณ ดามดัสกร นีโน่เมธานี หน่อยณัฐนี และอีกมากมายที่เดินทางมาร่วมส่งดาราอาวุโสผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งครอบครัวนั้นก็ได้มีการร้องเพลงเพื่อแสดงความอาลัยและเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาได้มีการเคลื่อนศพจากศาลาหนึ่งไปยังเมรุ และมีการแสดงโชว์จากโจหลุยค่ะ ก่อนจะประกอบพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งทางลูกๆก็ได้เปิดใจถึงคุณพ่อพร้อมกับน้ำตาคลอครับว่าพ่อจะอยู่ในใจเราตลอดไป หลังเสร็จพิธีฌาปนกิจจะนำกระดูกพ่อไปลอยอังคารที่วัดพุทธไสยสวรรค์จังหวัดอยุธยา และขอขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราครับ
คุณพ่อก็จะอยู่กับเราตลอดไปวันนี้ก็ไม่ใช่วันสุดท้ายที่พ่อจะอยู่กับเรา เพียงแต่ว่าคุณพ่อไป ไปอยู่ในสวงสวรรค์ พ่ออยู่ในใจเราตลอดไปค่ะ
พอเราเก็บกระดูกเสร็จก็ น่าจะเก็บไว้ก่อนใช่ไหมคะป้าแล้วก็ยังไงบ้างเดี๋ยวป้าลองบอก
ก็ตอนพอดีตอนนี้เราเราสั่งทำป้ายหินอ่อนเพื่อจะไปติดที่เจดีย์ของตระกูลเราอะนะคะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเก็บกระดูกพ่อจนจนเอ่อจนป้ายแผ่นหินเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะนำท่านไปลอยอังคาร
ค่ะ อันนี้ไปลอยอังคารที่ไหนได้
ค่ะ อ๋อก็จะไปที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ ที่ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หวนอยู่
อยุธยา
ใช่อยุธยาค่ะ
ก็จริงๆพ่อบอกว่าในการใช้ชีวิตของทุกคนน่ะพ่อก็อยากให้พวกเราเหมือนเอ่อใช้ชีวิตในความในความเป็นจริงอะนะเพราะว่าพ่อเขาจะไม่อยากให้เราเป็นคนที่คิดอะไรกังวลไปเกินกว่าเหตุแล้วก็อยากให้เราใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทแล้วก็ทำตัว ทำตัวเองให้มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็พยายามที่จะมี มีความสุขกับตัวเองนะคะ ไม่ได้ต้องเครียดกับชีวิตอะไรแบบเนี้ย
ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้า ร่วมมาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณศิลปินเพื่อนคุณพ่อต่างๆที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจร่วมอาลัยรักถึงคุณพ่อนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆจากครอบครัวใจสิงห์นะคะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ